สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาจำคำศัพท์พื้นฐานใหม่ๆกันค่ะ เป็นคำศัพท์ที่ความหมายเหมือนกันนะคะ หรือ same meaning ก็คือคำศัพท์ที่มีความหมายคล้ายกันหรือใกล้เคียงกันนะคะ เวลาจำก็จำเป็นคู่ๆไปเลยนะคะ จะได้จำคำศัพท์ได้เยอะๆ คำแรก yell yell แปลว่าตะโกนค่ะ yell y e l l yell ตะโกน อีกคำหนึ่งคำที่ความหมายเหมือนกันคือคำว่า shout shout ก็แปลว่าตะโกนเหมือนกันค่ะ ใช้คำใดคำหนึ่งก็ได้ yell shout yell นี่ก็คือแบบประมาณว่าแหกปากอะไรแบบนี้ค่ะ yell shout ตะโกน din din d I N din แปลว่าเสียงดัง อีกคำหนึ่งคำที่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วคำว่า noise noise n o I S E noise เสียงดัง din noise เสียงดัง drop d r o p drop หล่น F A L L fall fall ร่วงหล่น drop fall หล่น discover discover ค้นพบ D I S dis C O V E R cover discover ค้นพบ คำที่มีความหมายเหมือนกันคือคำว่า find find F I N D find พบหรือหาค่ะ ต่อมา L E A P leap leap แปลว่าเผ่นหรือกระโดดค่ะ leap คำที่คุ้นเคยที่แปลว่ากระโดดก็คือคำว่า jump jump J U M P jump กระโดด leap jump กระโดด stupid stupid โง่ S T U P I D stupid โง่ คำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกันคำว่า foolish foolish โง่เขลา stupid foolish foolish ต่อมา thief thief แปลว่าขโมยค่ะ T H I E V E thief คำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำว่า steal steal S T E A L steal ลักขโมย thief steal ลักขโมย clumsy clumsy ซุ่มซ่าม C L U M S Y clumsy ซุ่มซ่าม คำที่มีความหมายคล้ายๆกันก็คือคำว่า
Awkward, awkward.
งุ่มง่าม clumsy
Awkward, awkward.
ซุ่มซ่าม งุ่มง่าม bung B U N G bung แปลว่าไม้อุดรูหรือจุกอุดรูนะคะ bung คำที่มีความหมายคล้ายกันใช้ได้อีกคำหนึ่งคือคำว่า plug plug ก็คือที่อุดรูนะคะ จะเป็นที่อุดรู ซิงค์น้ำ ที่อุดรูอ่างอาบน้ำก็ได้นะคะ หรือคำศัพท์คำนี้ก็คือปลั๊กไฟแหละค่ะ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยค่ะ ใช้ทั้งสองความหมายนะคะ bung plug ที่อุดรู ต่อมาคำว่า scare scare กลัว คำที่มีความหมายเหมือนกันคือคำว่า frighten frighten ทำให้กลัว กลัว edge edge แปลว่าขอบนะคะ ขอบขอบ ขอบโต๊ะ ขอบสมุด ขอบกระดาษนะคะ edge คำที่มีความหมายคล้ายกัน border border ขอบริมนะคะ ขอบริม ต่อมา afraid afraid กลัว scared scared กลัวเหมือนกันค่ะ ใช้ได้ทั้งสองคำ toss toss T O S S toss แปลว่าโยน คำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำว่า throw throw ขว้าง toss throw ขว้างหรือโยนค่ะ ต่อมา explode explode ระเบิด การระเบิดนะคะ explode ระเบิด burst burst ระเบิด explode burst ระเบิด Tumble tumble ล้มกลิ้งลงไปเลยกลิ้งกลุกกลุกกลุก tumble fall fall ตกหรือหล่นค่ะ tumble fall ล้มกลิ้งตกหล่นลงไป Twisted twisted การบิดนะคะ บิดเบี้ยว บิดบิด หมุนหมุนบิดบิดนะคะ บิดบิดเป็นเกลียว twisted Tangled tangled บิดจนพันกันยุ่งเหยิงไปหมดนะคะ twisted tangled โอเคค่ะ บางคำนะคะ เป็นศัพท์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าต้องรู้ไว้นะคะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะ หรือไปกด follow กดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์ลงไปไว้ที่เพจนะคะ ตามไปจดกันได้ที่เพจค่ะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไร เม้นใต้คลิปได้เลยค่ะ Thank you for watching. See you soon. Bye.